สบายดีสบายดีสวัสดีครับ่มแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุก่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองยูทู e บาลเอิร์กลาดไพีเนาะวันนี้กับบอลเอื้อสิบห้าพี่น้อง,ออ 15, องไปเบิ้งคิปเขาลาวงานเขาลาวยูทีประเทศไทยเนาะเนะซิงว่าเสียตั้งการสำไรเนาะพี่น้องแต่ว,ว่าบาลเอร์กเบิ่งคิปมากเลยอ่ะววยิ่งหญ่ยดีพี่น้องตังการตื่นเต่นน่าเตืนเต็นยดีพี่น้องกีบอ,อเลเอร์กไปเห็นเนาะเป็นงานเข้าลาวยินโดนเนาะ บินโดนน่อยก็สวยงามอีบนี้อลังการอีบนี้นะพี่น้องแบบแบบผู้อนัพเป็นจูดนอกพี่น้องแบบมันจะเป็นมันจะเป็นหูพงนะอยก็นี่หูพงหูนี่หลายอย่างนะพี่น้องเนาะ,ะซึ่ง์ฟมาบอกเอื้อได้เห็นเนาะ,ะสุดยอดอีอรารอลังการอีีพี่น้องเริ่มกับขอขอบคุณเด้อพี่น้องทางเอฟซีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส่ง youtube บ่าวเอิ้อนี้นะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ส่องในหน่อยบ่าเอื้อในเด้อพี่น้องเด้ิวันนี้บ่าเอื้อกะบ่าพอดีอาร์ไปบอกว่าไอ้ไฟเป็นกะซ่าเบียร์เลยก็ไอ้นู้ดเลก็ซ่างานเป็นไลน์นั่พี่น้องเนาะก่อนอื่นกะก่อนสิไปเบิรงคลิปกะฝากกดไลค์ในเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมแล้วกะเอ้าสิบบ่าวยังไลน์รับส่องเลยเนาะกะโอเคเดลยเนาะพี่น้องเหมือนกะสิบเอเบิรงคลิปยบต้องกันเลยเนาะพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิรงกันเลย 是这样的。

กระจายคุณเหตุได้แต่นว,ว่าบินโดมอันนี้คือบินโดมน,นะแปชฉอนนะประมาณสิบห้านาที นีเป็นตองคอาอย่หลายนิ้นทับนิ้นกลมใส่งาน,ดนาแดนนนนะนน้อันนี้มาทีละสิบห้านาทีแล้วเสร็จจากนี้ก็ันกัรสิจุดพวกต่าเลยนะเนประมาณ23่นาฬิกาห8นาทีอันนี้เพิ่เริ่ม23่นาฬิกา10นาที โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ การลายงานอะไร いい เป็นจะได้แน่พี่น้องหลังจากเบิ่งคลิปจบเลยเนาะงานเพิ่นกาถือว่จาจัดขึ้นกาถือว่อาอลังการยิ่งใหญ่ดีนะพี่น้องเนาะสำหรับบ่าวเอิ้อเก่าต้องตื่นเต้นที่ว่าได้เบิ่งคลิปจบไปนะพี่น้องเนาะต้องมาเบาเอิ้อเก่อยู่ที่ประเทศไทยประมาณ2-3องทั้งปีเลยเนาะกระลังได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการที่เพิ่นจัดขึ้นในประเทศไทยนะพี่น้องกาสิบ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องคลิปนี้กสิขอคำเก่าวคำมาสวัสดีพี่น้อง ฝากกดไลด์กดแชร์กดติดตามเบื่อเป็นกำลังใจบอกเอาไงเด้อทำคลิปติดต่อไปนะบาย